สวัสดีสวีดันนะครับ มื้อนี้นะครับ จารวัช คนบ้านนอกนะครับ มาในแบบฉบับคุณหญิงคุณนายนะครับ วันนี้จะมาตำมาม่านะครับ ให้พี่ให้น้องดูเด้อ มื้อนี้เด้อนะครับ นี่จะมี เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมให้มือ เส้นมาม่าเด้อ นี่เส้นมาม่าเด้อ เส้นมาม่า แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็ฮอทดอก แล้วก็บักพริก บักนาวนะครับ อีกอันหนึ่งก็ใส่ไข่ต้มด้วย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้เคียงเฮาบ่หลายพี่น้องนะครับ เคียงเฮาบ่หลาย เฮาสิลวกมาม่าก่อนเด้อ ลวกมาม่าก่อนเลย <laughs> ลวกเส้นมาม่าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาหั่นอันนี้ถ่า หั่นฮอทดอกก็จะใส่นะครับ หั่นพอดีนะครับ พอดีครับ เราจะลวกลงไปพร้อมกับเส้นมาม่าเลยนะครับ เพื่อให้มันฟูพี่น้อง เพื่อให้มันฟูนะครับ มื้อนี้คลิปแล้วก็มาเตรียมพวกนี้ไว้นะครับ พริกใส่ 3 เม็ดพอแล้วนะครับ ตำพริกไว้เสร็จหมดแล้ว เขาจะปาดมะนาวรอนะครับ โอ้ มีดบ่เข้าเลย ปาดผิดทางเลย ปาดมะนาวผิดทางนะครับ ปาดมะนาวผิดทางพี่น้อง เป็นยำเปรี้ยวๆ นะครับ ทางนี้เส้นตรงเท้าเส้นออกมาครับ เอาใส่ครบเลย โอ้ อ๋อ หม้อเดือดพับๆ เลยนะครับ จากนั้นก็เอาฮอทดอกลงไปนะครับ ฮอทดอกลงไป แล้วก็เดี๋ยวลวกผักกาดขาวด้วยพี่น้องลวกผักกาดขาวนิดหน่อย นะครับ ลวกไม่ต้องนานนะครับไม่ต้องเยอะพี่น้องครับพอได้ นะฮะแล้วก็เอาขึ้นมาเลย ขึ้นมาได้พี่น้องนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ แล้วก็มะนาวนะครับลงไปไม่ต้องบีบนะครับ มะนาวลงไปแบบลูกนะครับปรุงนะครับเป็นการปรุงนะครับ แล้วก็ น้ำปลานะครับ ผงชูรส หัวเชื้อมันนะครับปลาแดก นะครับ ก็ น้ำตาลนะครับ ตำไม่ต้องตำเยอะครับมันจะเละเดี๋ยวเราก็คนเอานะครับ โอ้คนหน่อยพี่น้องนะครับ คนเสร็จแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวตักใส่จานนะครับเรา ดูเลย พร้อมเสิร์ฟครับ ไม่ต้องมึงก่อยดอกมันจะขี้เกียจสูอาหารมาได้นะครับ